ขออนุญาตถามหน่อยค่ะ ที่วางปืนกาวทำอย่างไรคะ ที่วางปืนกาวอันนี้นะ เดี๋ยวหญิงจะทำให้ดูค่ะ ขั้นตอนการทำก็ตัดฟิวเจอร์บอร์ดมาทั้งหมด 6 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นฐานนะคะ กว้าง 10 เซนติเมตร ยาว 20 เซนติเมตรนะคะ ตัด ส่วนอันนี้กว้าง 10 ค่ะ กว้าง 10 ยาว 10 เท่ากัน ตรงนี้ 3.5 เซนนะคะ 3.5 เซน ตรงนี้ 3 เซน แล้วก็ลึกเข้ามา 3 เซนค่ะ อันนี้ 1 ชิ้นนะคะ เป็นแผ่นตรงนี้ค่ะ ส่วนแผ่นเล็กนี้ 10 เซนเท่ากันค่ะ แต่ฝั่งเนี้ย 2 เซน ตัดมาทั้งหมด 4 ชิ้นค่ะ วิธีการทำ อันนี้มี 4 ชิ้นใช่ไหมคะ เราจะเอา 4 ชิ้นเนี้ยติด อันนี้หญิงติดไว้แล้วนะคะ เป็นกาวสองหน้าแบบบางค่ะ เราจะนำเข้ามาประกบกันแบบนี้ แบบนี้นะคะ ลอกกาวสองหน้าออกค่ะ ใครจะไม่ใช้เป็นกาวสองหน้าแบบบางก็ได้นะคะ ใช้เป็นปืนกาวยิง แล้วมาติดกันก็ได้ค่ะ ประกบเข้าไปแบบนี้ อันนี้คือคู่แรกนะคะ คู่ที่ 1 คู่ที่ 2ทำเหมือนกันค่ะ ลอกกาวสองหน้าออก ติดประกบเข้าไปด้วยกันแบบนี้นะคะ อันนี้เราได้2คู่แล้ว แล้วเราจะนำ2คู่นี้มาติดกับแผ่นนี้ค่ะ ติดฝั่งละคู่แบบนี้ค่ะ คู่แรกนะคะ ติดเข้าไป ติดเข้าไปเลย หนึ่งฝั่งแล้วค่ะ ติดอีกฝั่งหนึ่งทำไม่ยากนะคะ ทุกคนทำไม่ยากแต่จะยากจะช้าตอนที่เราเตรียมอุปกรณ์เตรียมที่เราตัดอะประกบเข้าไปเลยนะคะ เท่านี้ก็ได้แล้วค่ะ โอ้ย อันนี้ <laughs> ติดไม่เท่ากัน เหลื่อมกันนิดนึง ไม่เป็นไรค่ะ ฐานนะคะ เตรียมฐานมา อันนี้คือเส้นแบ่งครึ่ง 10 เขายาว 20 ใช่ไหมคะ หญิงตัดขีดเส้นแบ่งครึ่งไว้ที่ 10 เซน ตรงถาดตรงเนี้ยเราจะใช้ปืนกาวค่ะ ยิงลงไป กาวยิงลงไปให้ทั่วเลยนะคะ
ไม่ยิงลูกแกไม่ได้อ่ะ
อะไรครับ
แกะไม่ได้อะ
เดี๋ยวแม่ทำนี้แป๊บหนึ่งลูก เดี๋ยวแม่ไปแกะให้ ลูกชายค่ะ ลูกชายมาเรียก รอแม่แป๊บนึงนะครับ ยิงลงไปให้ทั่วเลยนะคะ พอเสร็จแล้ว เราก็ติดลงไปตรงถาดเลยค่ะ กดลงไปให้แน่นเลยนะคะทุกคน รอกาวแห้งค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ที่วางปืนกาว เดี๋ยวจะลองวางให้ดูค่ะ สามารถปรับขนาดได้นะคะ ถ้าแบบว่าใครอยากทำอันเล็กกว่านี้ อันใหญ่กว่านี้สามารถปรับได้ แต่อันนี้เป็นขนาดที่หญิงหญิงทำค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ไอ้ตรงเนี้ยค่ะ เป็นปากกาเคมีสามารถใช้น้ำยาล้างเล็บล้างได้นะคะ ถ้าทำจริงๆ หญิงก็จะไม่เขียน แต่ที่เขียนไว้นี่คือ อยากให้ทุกคนรู้ว่าเป็นขนาดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็เลยเขียนไว้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้หญิงก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ